จังหวัดอยู่บ่รู้ปู่บ่เคยไปเรียกร้องเงินทองผู้ใดได้ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็ซอยคนในความดีของที่ปู่มีภูมิใจเจ้าของซอยคนบ่เรียกร้องของไผเบิ่งเด้ออ่านเบิ่งได้ตัวลูกมีจักบาทค่าโตกูเป็นตะรวยอยู่เด้เก้าบาท
ค่าบูชาตะกรุด อ๋อ
เป็นตะรวยอยู่บ่
ค่าขันครูดูดวงเก้าบาท
บอกเลขหมู่ถือแคบทุกงวดทุกงวดเลี้ยงกันอยู่กูคือบ่เห็นกูได้หยังนำหมู่
ค่าบูชาตะกรุดเก้าสิบเก้าบาท
สุดท้ายพ่อก็ได้จกกระเป๋าเฮ็ดเองนี่แหละล่ะเงินเก้าบาทแล้วเฮ็ดเนี่ย
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม
ต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพระโชค
เก็บมาจักปีค่อยสิได้อันเฮ็ดอันนี้แล้วก็เบิ่งเอาตัว
สอพระโชคกับภาพพี่น้องมาพ้อกับ พ่อผ้าขาวครับ
นี่ปูกันปูแล้วปูกระเบื้องอยู่นี่
บ้านโพนทันครับหมอ
ปูปูเองเลยบ่ครับ
ปูเองแล้วใจหายเนาะ
ธานีเฮาแหละครับเดี๋ยวตาม
จ้างสร้างมันบ่ถูกใจเนาะ
มาครับมาคุยกับคุณพ่อเฮาครับ
ถามหยังถามมากูบ่ได้ว่าหยังเด้กูก็ยุ่งสิแหละอยู่พอสิปล่อยเลขออกพอก็สิปล่อยแต่จำเพาะวันศีล
อืม
วันศีลใหญ่น่ะพอเขาสิปล่อยคนซื้อพอบ่ได้บังไผดอกไผมีบุญก็เอาเงินพอไป
อืม ค่ะ
คือมันเป็นของท่านแต่ละคนพอบ่คือผู้อื่นได้ไปแล้วกำไว้กันแน่นมีอยู่นี่แหละออกอยู่ในกระเป๋าน่ะก็หลายพอคนเขาเจ้าก็ผู้มักเล่นเขาเจ้าค่อยได้
อืม
โอ้เพิ่นผู้มักเล่นมันก็ได้คือว่าเนาะพ่อเนาะ
มาเขาเจ้าก็มาขอผู้ที่มาขอพ่อปู่เดินมีสิทธิ์ขอได้มีสององค์นาคคำชะโนดสองโตเท่านั้นนอกนั้นบ่มีสิทธิ์ขอเลขได้
อืม
เป็นขนาดระดับไล่ตัวตนบกโตก็ที่รู้อยู่พอบ่มักเป็นคนมีชื่อเสียงนี่
ค่ะ
ถามมาเลขดังบ่ดังมาโดนแล้วดังมาแปดสิบสามปีนั่นแหละมึงว่ามันหน่อยบ่แต่กูบ่เคยบอกว่ากูอยู่ไสนี่กูก็อยู่คือถูนี่แหม
ค่ะ มื้อนี้คือโชคดีแท้ค่ะ อั่น ปู่
กูรู้มึงอยู่อีตาโปอีนาคแม่น้ำโขง
<laughs>
กูทืบเด้
เอ้า ปู่คือว่านาคแห่งแม่น้ำโขงเขาคือว่าจั่งซั้น
นาคน้ำโขงมาเกิด
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เป็นมนุษย์
หนึ่งสองสามต้อง
เจ๊
แต่มาปูคือเห็นทำไม
เจ๊ตังนี่บ่ค่ะ เป็น อั่น
ต้องดีใจน้ำลูกลูกก็เฮ็ดงานลูกไปเถอะ
บ่ต้องไปเอาดอกไม้เอาแต่ดอกมัน
สาธุค่ะ
เอาแต่ดอกเสียมา
ถ้าเรื่องเกี่ยวกับล่ำกับฟ้อนยกให้มึงคือว่าซั่น
บ่เราเก็บมาให้ดอกเรา
เอ้า แม่นบ่คะ
แม่นมันเราเอา
<laughs> บ่มีไผทัก อั่น เจ๊ตังจั่งซี้เด้อค่ะ สาวกับปู่นี่ล่ะ แต่ว่ากับ อั่น
เป็นนาคที่มีบุญอยู่เพิ่นน่ะ
บ่ค่ะ
นาคมาจุติเป็นนาคทองคำทองคำอยู่เลาะแถวสะดือน้ำโขง
อืม อืมเอาเอาเอาอีกเอาเอามาเลยให้
นี่ล่ะก็เป็นนาคคือกันนั่นล่ะมาจุติ
ขอขอทุกคนแหละเอาเราจะได้นั่น
เสียอย่างเดียวนะบ่เดินทางนาคปันใด
ค่ะ อืม
แม่นพวกปูอีหลี
บ่เดินทางนาค
จ้า
เป็นนาคคือบ่ปูบ่ว่าเด้เกิดมาเป็นมนุษย์จากนาคมาเป็นมนุษย์มันก็เปลี่ยนสีไป
อืม
ค่ะ
มนุษย์ก็ส่วนมนุษย์นาคส่วนนาคคือตัดภพได้ปู่ก็ดีใจนำผู้โมทนาบุญน้ำพวกลูกผู้ตัดภพเวลาเจ้าของในอดีตชาติได้ เขามานี่คือกัน วางไหนแค่บันแดงซิตี้
บ่ครับผมบ่ได้อยู่บันแดง
ผมพี่อยู่บ้านแดงนี่พอ
โอ้โย
เอากระดอนมดแดงเด้ของเจ้าลงท้ายแดงเนาะ
ผมอยู่ดอน
อันนั้นว่าว่าแดงบ่
<laughs>
ดอนมดแดงในบ้านหยัง
อยู่อุบลครับ
เอาอีกแล้วบ่ซุ้มน้ำท่วมมัน
ครับแม่นอยู่ครับมันติดแม่น้ำครับ
บ่อันน้ำท่วมป้าบัวในอำเภอใหญ่มาไม่ได้สามมือหันบ่
ในหมู่บ้าน ครับแม่นอยู่ครับ
คือรู้ใช่ไหม
เอาดอกไม้ใส่
ยังหู้บ่คือรู้
บ้าน บ้านแดงเพิ่นก็เอิ้น
อยากรู้อยู่ครับได้ยินปู่
โทรมา
ครับ
เล่าให้ฟังอยู่ครับ
โทรมาหาครูเอ
ค่ะ
ครูเอเนี่ยเขาเป็นครูกศนอยู่บ้านแดงพี่บุญรัก เขามานี่แหละ พ่อปูพ่อปูมีหยัง อันในอำเภออุบลใหญ่มาสามมือน้ำท่วมเพิ่นจะคุยน้ำปูอีพอลดน้ำให้แน่ว่าท่าน มึงเจียวจักปีแห่ง เอาสามปีหัวกูก็ไล่น้ำลงน้ำนั่นเบิดซาเหลียกะ เยี่ยงอับหับ เอาไปมาแรงซ้ำ ด่าเมียพอกูอีกบัด
อืม
ตัวละหน้าบัวที่แตกเหิบอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
ทั่วลูกหูดีเถอะ บักเอว่าใกล้สิสิ้นสัญญามึงไปถามนายอำเภอมึงเด้อว่ารับปากกับกูจักปีแล้ว อย่าว่ากูโหดแรงก็คือชวนแรงแล้วสู้เดี๋ยว
อืม ค่ะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ใด
ปู่ ศรีสุทโธบ่ครับ
กูเอง กูบ่ได้แอบอ้างผู้ใดหรอก อยู่นำกันก็ผู้เดียวกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าปูใส่สีขาวปูบ่ใส่สี คือในคำชะโนด
ครับ
กูเป็นเจ้าของวังนายชินหรือสะดือน้ำโขงนั่นแหละ
ค่ะ
กูก็มาอยู่ในกายหยาบของโลกมนุษย์นี่แหละแล้ว เอออย่าใส่เงินเด้อใส่เห็นอย่างย่านรวยบ่เอา
เงินเอาเอาใส่ซอง
ใส่เหรียญอะไรบ่ครับเก้าบาท
บ่ได้บ่ได้เบิ่งดวงคือบ่ใส่
อ๋อ
อืม
เอามาใส่
โอ้ผมอยากเบิ่งดวง
ใส่แบบนี้แหละเดี๋ยว คุณแม่เราสิมา
ใส่แทนช่องไปแล้ว
นั่นแหละ
ก่อนเบิ่งดวงปูค่อยเอาเก้าบาทลูก
สาม
ครับ
ละ
สี่ค่ะ
ครับ
อาจารย์ปูก็บ่เอาจักบาทเดี๋ยว
ห้า
หามลงรถมากก็บ่เอาจักบาท
เจ็ด
คิดน้ำซอยคนแล้วเดี๋ยวนี้
แปด เก้าเด้สิบ สิบเอ็ด สอง เอาหนึ่งสาม
ไม่เต็มสิบสามเด้
หนึ่งสาม ฮะ
ไม่เต็มสิบสามเด้
เอาบ่ครึ่งบ่สิบสองครึ่งบ่
คือเป็นปั๊บไปครับ
จังเป็นทักทายชื่อมัง
เอาใส่ไว้นะ เดี๋ยว
มันแก้ไขกันไปแล้วนะ
มาหยังอยากถามหยังก็ถามมาที่ตอบให้
อืมขันซะก่อนหมอค่อยถาม
อัน
ขันก็ยื่นขันให้ปู่
เพิ่นเนาะ
แฟนคลับก็อยากถามปู่อันที่ว่าน้ำมนต์นั่นไหมคะ
พุ่นนะ
เพิ่นโทรมาหาอยู่เพิ่นที่แรกว่า
จังหวัดใด
เอ่อเพิ่นอยู่ บ่แน่ใจว่าเพิ่นอยู่ไสค่ะ แต่ว่าเพิ่นโทรมาหาว่าให้เจ๊ตัง อันให้เพิ่นว่าป้าตุ๋ยนี่เพิ่นเอาน้ำมนต์ไปให้ลูกกินว่าเซาเหล้านั่นไหมคะ
อืม เป็นหยังบัด
ก็เลยว่าอยาก อยากเอาไปให้ลูกเพิ่นเพิ่นว่าเจ๊ตังไปถามให้แหน่ว่าซั่นไปถามป้าตุ๋ยให้แหน่ก็เลยว่า
อืม
เดี๋ยวอันสิไปตามหาปู่ดอกว่าปู่อยู่ไสนั่นไหมค่ะ
บ่ได้เติบก็บ่ใครเห็นมาง่ายดอกคันปู่ออกนอกเขตปู่ก็บ่อยากลบให้คนรู้ว่าปู่อยู่ไส
ค่ะ
ส่วนมากมาปู่ก็สิใส่เสื้อผ้าธรรมดาคือพวกโตนั่นแหละเดี๋ยว
ค่ะ
หนีจากคำชะโนดมาหลีอยู่อำเภอเพ็ญแล้วยังมาย่างน้ำกูอยู่
ค่ะ
โง่แล้วบ่ ปล่อยแต่ปทุมมากับลูกแล้วอยู่หันเดียวเดียว
อืม
ปู่อยู่พี่โดนแล้ว
ค่ะ
ปู่มาอยู่วังอำเภอเพ็ญพี่ลูกสาวปู่คือเนี่ยแม่นางเพ็ญ ของศรีสุโธนั่นน่ะลูกสาวเพิ่นอีกองค์หนึ่งเพิ่นแล้วมาอยู่พี่ เพิ่นเบื่อความบุญบ้าย
อืม
เข้าใจแล้วบ่
ค่ะ
มันบ่มีหยังทุกมนุษย์เนี่ยมีแต่อยากได้ ท่านทอหัวไม่ขีดนี่ เพิ่นเอิ้นมีแต่โลภโกรธหลงเบิด เพิ่นรับบ่ได้
ค่ะ
เมื่อครั้งในอดีตปู่ก็บ่รู้ดอกว่าปู่ขาวเป็นผู้ใดมาแต่ไส ปู่บวชเรียนอยู่น้ำพักคู่อุดรน้อย เมืองลาว สี่สิบเก้าพรรษาบวชเนียนธุดงค์
ค่ะ
โตปู่เองนี่แหละ อยู่ภูเขาคุ้ยเมืองลาว ปู่ว่าได้ไงน้ำพ่อแม่ดอกปู่เกิดมาเพิ่นถือท่านได้สองปีพุ่น แต่เพิ่นตายหึงย่างปู่ยังไม่เห็นหน้าเท่าเดียวนี้อยู่เห็นได้แปดสิบสามปีแล้วอีนะ ไปนั่หาเห็นแต่หลุมแล้วแล้ว
โอ้ค่ะ
ปู่ก็มาบรรเพ็ญเจ้าของ ชายถอดถือพระคู่เพิ่นฝึกฝนมาเพิ่นเอื้อนแต่ปู่ดำผู้เพิ่นเลี้ยงปู่มาเพิ่นฝึกให้ปู่มี ปฏิญาณโตไว้แต่นี่ไปหามือตายกันได้ซอยคนใดหันกะ สิเรียกเอาค่าจังไดล่ะปู่ก็เลยเอาแค่เก้าบาท
อืม
บ่เกินไผเดเงินใส่กูถึกดาพร้อม
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องจริง
อันได้ยินแต่ป้าตุ๋ยเว้าค่ะเพิ่นว่า
ไม่เกินเก้าบาทลูกที่นี่หามลงรถข้างอ้อยๆผีเขาเจ้าส่งกูก็ซอยโดยตลอด
เพิ่นว่าอยากได้เงินหยัง
บ้านหนองบัวบานมึงที่รับจากหลังคาล่ะ หืม บางงานกับพากันมวนอยู่ได้ล่ะกูเห็นบางหนึ่งก็ไปมวนกุดแห่อยู่
ครับจุดแห่ก็ม่วนเศร้าม่วนล่ะปู่
เช่าตัวบักบักมันบอกเลขกูบอกให้มันบอกเนาะ
อืม
บักเดือน
อื
มืองวดสุดท้ายงวดที่มันเก้าสามนั่นแหละ กูที่เปิดโอกาสให้มึงเด้อบักแปดเก้าสามเดี๋ยว เลขกูได้สามเก้าล่างบักปึก กูให้เลขบนอีกหกศูนย์สามพร้อมมึงกับกูไผที่แน่พระนี่เดี๋ยว กูบ่เอาเงินน้ำไผดอกไผถือกูบอกไปกินไปทานเบิดพอบ่เอา
ครับ
อย่าเอามาให้กู
ค่ะ
เลขก็ออกสามเก้ากับ นี่หยังมึงว่า ไล่กันมาปะลูกละนาด
หกศูนย์สามหกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เขาก็ถือกันทุนะย่อมหนาอยู่
ค่ะ
ปูก็บ่ได้เอาน้ำไผ่ได้ล่ะสร้างที่ปูก็บ่ได้ไปเรียกเอาเงินของไผ่ดอกปูขอลูกปูเองลูกปูไปเฮ็ดงานจังซี่เขาก็ให้ เวลาขอเงินจากสองสามหมื่นเขาก็ให้
ครับ
คือเฮาบ่ได้ไปเดือดร้อนว่าพวกโตถึกเลขถึกเบอร์ กันที่ได้เคยได้ยินอีลำไยอยู่เด้เนาะอีน้อยเนาะ
ค่ะ
บ้านน้องบัวบาน น้องบัวบานเลข
โอ้แม่นได้ยิน
บ่ถืออีน้อยมันก็ถือสูงวดกัน
แม่นแม่นแม่น
บางหนึ่งก็สิบเก้ามันก็เฮอยู่นี่แหละก็ได้สามหมื่นสี่หมื่นอยู่นี่แหละ
คนซื้อหน่อยอยู่บ้านหนองบัวบานละเรามาอยู่น้ำปูนี่ตลอด
ไอ้น้อยพวกไอ้เดือนพวกไอ้ค่ำหมู่นี่แม่นเบิดนั่นล่ะ บ่มันผีบ้าบ้ากันขี่บ่ออกเอาแต่ขาสั่นยิกๆเอาแต่เงินเขายามนั่นคนละเรื่องกันแล้วเนี่ย เมียงมันก็จะเข้าได้เข้าดีแต่ผี หึ ผียังมาเข้ากระดอกกระเดือเนี่ยปู่ว่า กูเห็นซุ่มเขาไปนั่งเอาเลขมาหลายๆซัดเอาซุ่มบักถ้ำมันโซ สั้นละบักหลาหูบ่
ครับ
กูว่าน่ะเอิกบวมตัวซัวผีจะเข้าได้ยาว เอออันนี้เข้าง่ายเข้าได้กูเบิ่งในคลิปนะ มึงมึงเงื้อประตูของบ่มีกูบ่
คันพ่อบ่จับผมออกมาผมก็ คิดบ่ออกว่า
อืม
เพิ่นบ่มันคนพื้นที่พอเพิ่นเคย
ผมมันก็มา
โอ้อยู่แต่เขาเป็นหลานกูนี่แหละมันไป
มาต่างหน
ครับ
จุติทั้งอื่น
เป็นไหว้ ได้ไหว้เพิ่นอยู่มานอนนี่ล่ะ
ครับ มานอนมื้อแรกก็ไหว้อยู่ ไอ้นนทิยา
มีลูก
เอาคือมือที่เบิ่งทานี่
นนทินนทิยาว่าโอ้ยอั่น
<laughs> ใส่สลงมันบ่
เดี๋ยวเห็นปู่นี่อั่นย้านเพิ่น
ผมเห็นในรูปครับ
นี่นางก็ที่เห็นอยู่ดอกในบันแดง
เห็น เห็น เห็นอยู่ในรูปหั้นล่ะค่ะ อยู่ในห้องเลยนั่นแหละ
งูโย
ค่ะ
มึงกับบูชากูอยู่อีหมา
ค่ะ
อีหากินผีมึง ผู้ใดใช้คำนี้มีผู้เดียวทนตัวใช่หากินผีผีกินหาก็มีแต่ของกูทนตัว
ค่ะ
ปูพี่บุญเพิ่นเลี้ยงปูขาผมย่ามาจะเจ็ดหกปีพุ่น สมัยวัดโพพี่ปอบบ่เจริญพุ่น อันนั้นกูที่เอิ้นว่าวัดโพพี่ปอบบ่กูแล่นอ้อมอยู่ตัวแต่ก่อน จากบอกวัดทิมบาทอุดรเนี่ย
ครับ
มันบ่ได้เจริญคือเดี๋ยวนี้เด้เจ้าก่อน ปูกับมาน้ำกันแหละก็ปูพี่บุญ จังกะลี่หน่อยเพิ่น
ครับ
พ่อแม่ถิ่มปูปูเพิ่นบวชพระแล้วปูก็ได้ได้มาน้ำเพิ่นเพิ่นมาน้ำเพิ่นตลอดจนได้มาอยู่บันแดงพี่บุญ
ค่ะ ค่ะ
จากจังหวัดนะทั่วที่มาฮอดนี่กูแล่นตายหนีแต่ผีเลยแต่ก่อน เดี๋ยวนี้กูบ่แล่นแล้วมันจะกูสิเมียนมันละผี เขาจะยังบังคับ
ครับ
อ่ะมันหน่อยเนาะเขาบ่มีหยังเนาะแต่ก่อนเนาะแม่นบ่
ครับ
มึงเห็นมึงก็แล่นเนี่ยกูก็แล่นคือกันแล้วบ่มันหนาเฮาเนาะย่างออกหนาเฮาเป็นคนหันหนามาเปื่อยย่ำยางกูก็แล่นคือกันแต่ก่อนมาคู่ผู้ใดบ่มาทำไมนายอำเภอบ่มึงเอาไผมึงได้ยก เมียบักย่าหัวโปบ่เงยเอาไว้บัวบุญผ้าบ่ลูกหลานเนี่ยคู่ว่ามันแทบทุกทุกหลังคานั่นเลยหัน
พอเราจะสิฮู้ดีเพราะว่าเราอยู่พู้น
มาหูได้ยังไงใช่ครับนี่บ่กี่คนได้ล่ะกับมันเข้าใจแต่พอใหญ่มันก็ยังพามันไปให้อยู่เดินวัดกูอยู่บักห้ากินหัวมันเนี่ยบักห้านี่ถามมันว่าแม่นเขากูบอกว่า
ครับแม่นหมดล่ะปู่
แต่กี้มันบ่ได้เจริญคือลูกเห็นเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันก็เดินวัดกว้างแต่มันก็มีกระท่อมพออยู่แล้วนะกูอยู่ยังไงกูเคยอยู่ไหนกูก็อยู่ฉันแปลกที่เนาะมาย่ำไหนก็ยังอยู่คือเก่าอยู่กระท่อมทำใจบางนิดหนึ่งห่างแล้วนี่จงใช้ที่เดือดร้อนหยาเฮ็ดง่ายไม่แล้ว
โยมเสียอากาศดีแล้วปู่
บ่ได้อยู่โออาดอกปูอยู่ปูอยู่แบบสัมมาถะบ่ได้เรียกร้องว่าเงินทองผู้ใดผู้เขาเดือดร้อนมาพอกระซอยอันนี้บ่ได้เรียกของไผ
ป้า
เพิ่นก็อยู่ซั่นแหละ
ก็ทำไมไปบอกป้า
ยังไม่
เผื่อมัน
บ่มีขี้อยู่จังซั่นแหละ
ถ้าขี้ใส่ก็แสดงว่าป้าจะได้ลาภแล้วมั้ง
อาจมีมือหนึ่งบ่เออมืองวดวังหันล่ะบางเลขก้อนเลขออกมือถึงสองมือนี่แหละมือวันศีลใหญ่เลยไก่มันบนแม่นี่ชุบนี่ได้อีกแม่นึงโดดขึ้นมาไข่ตกใส่เขาแตกเปาะโลดนั่นเก้าหนึ่งว่าสันมันไปถือเลขเฉยแม่กูก็หัวขวนเขาอยู่ดิมันก็ตีไว้ตีว่าหนอ
เนาะวันนี้ก็เก้าเก้าเด้นี่
ใกล้กับ
ก็ออกของมันอีหลีแบบ
เก้าเก้าเด้นี่
บ่ มันอยู่สองตัว
เก้าสองก็ได้หรือล่ะ
เออ เออเก้าสองก็ได้นี่
เก้าสองเก้าสี่แล้ว
เอาจะไปเจียวยังบ่ได้ว่าบอกเลขแม่
อีกแล้วให้
เมื่อวันศีลผินใหญ่น่ะปู่ค่อยเอาเลขออกให้คน
มันจินใหญ่
บ่ได้บ่ได้เลยปูยังบ่ได้เนาะค่ะ
ปู่มันมันร่างเทือปู่ต้องรอทั้งเทิงลงมาโลกเทพเพิ่นลงมาให้มันก็ขึ้นอยู่ของกินของท่านเพื่อปู่อยากสร้างวัดว่าอย่างที่เพิ่นก็ลงมาที่แม่บรรดาเทพสี่องค์เพิ่นก็ลงมาทำหน้าที่เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นก็บอกว่าเออตัวนั้นตัวนี้เด้อปู่ก็ให้ลูกให้หลานไปซื้อก็แล้วแต่บุญไผบุญมั่นผู้ลังคนก็ใส่กระเป๋าเนาะบ่มักนี่เดียวล่ะแต่งวดวังหนึ่งจ่องจ่องยังบ่มักเนาะ
สองสอง
สอง
จ้า
บ่มัก
กระจังไล่อยู่ดิงวดบางหนึ่งปูเก่าคนมานั่งเฮี้ยงกัน
ค่ะ
ไม่ยิ่งแก่นี่ก็สองแก่นี่ก็สอง ไม่ยิ่งน้ำหยังปูว่าน้ำชีเออ ทุนับเอาเองบัตร
ครับ
เรียกออกมาสี่สองสอง เขาก็เลยหัวสะดอกโอ้จะ ให้ง่ายให้ได้แล้วเอากูก็จับถูมานั่งเฮี้ยงกันแล้วนี่ ช่วยถามยังกูกูบอกบ่เป็น
ข้างละศอก
นะ
ข้างละศอก
ข้างละสองก็จะเอื้อนมาหยังก็สั่น มันบ่ได้ว่าสิบเอ็ดอยู่เนาะ สี่ยังมาสิหลายตัวเดี๋ยวบ่แม่น ฟังละสองแหม่
ข้างละศอก
ก่อนนี่ถามว่าฟังละสองไม่ยิ่งมีจักคนน่ะน้ำหยังไม่ยิ่งปูถามมันก็น้ำสี่เลย อาบันฟังนี่มีจักคนสองฟังนี่นี่สองเออ ก็ว่าเท่านั้นแหละ ก็แล้วจะบุญเขาแหม่ พวกลังคนก็ถือกันหลายอยู่นี่แหละสองสองกับสิบเก้า
ค่ะ
มีชุดอัน ปูท่าพระพาวัดกุดแห่นั่นแหละมันก็เป็นของจริง อันบักชี้หาเพิ่น โอ้หาบเอาเสด็จเงินวัดนี่เดี๋ยว บ่ได้ดอก กูว่า กูว่ามึงบ่ได้เด้บักเดือนงวดนี่เพราะว่ากูบ่ไปหามึงกูบ่ให้มึงยาว คันว่าพระเจงเนี่ยบอกพระนางเอาเลขใส่กับกูดูแล้วกูสูญแล้วมือนี่แล้วผู้ใดที่เหนือไผแล้ว มันก็นั่งได้ไหมยังก่อนเจ็ดสี่ห้าบ่ศูนย์ศูนย์กับสองห้าบ่
ค่ะ
ปูก็ได้อันนี้ได้ล่ะบ่บางได้ล่ะไม่กั้นยาเนี่ยรถสี่ประตูก็จอดอยู่นี่ล่ะนี่โตมันสิออกเปี้ยงเปี้ยงนี่สามกับแปดอีปึก
ค่ะ
เอาทุกของใจบ่ข้องใจอีพอเอาสิท่านเนาะกูนี่เป็นนาคเจ็ดหัว แต่มันมีสามตัวท้าย มันเลขก็เลยออกเจ็ดสามอีก ที่แห้งไปบางครั้ง
ครับ
อืม
เข่าสองเด้ง น้องบัวบานบ่ถือจะรักหัวสุกคนปูนะ
ฟาดหัวให้สักทีนะครับ
มันเกิดพ่อซอยอย่างบางครั้ง
สามหกครับ
สมควร
เป็นจั่งใดค่ะปู่สามหก
น้อยก็ละบ้านเฮาเพื่อเดินกับปีชงนั่นแหละ
ลูกชายกับสามหกคือกันซ้ำกัน
สามหกกับปีชงเพื่อเดิน
คันคนสามหกปีชงเหรอครับ
สามศูนย์หกสามเก้าหรอปีชง ตั้งแต่พศสามศูนย์ถึงสามเก้า เฮ็ดหยังกับขึ้นยากฝืด มีแต่เรื่องเกิด
ปูเนาะ
หนึ่งปีครับ
คันซุ้มปีพศสองพันห้าร้อยสิบนี่ครับ
สิบนี่ก็ถือว่าข้ามได้แล้ว คันฮอดสิบแปดสิบเก้าก็ตัวไข่ตัวมันเพราะดวงมันถอยหลัง ลงทุนหยังมันจะล่มเหลว สิบนี่มันข้ามได้แล้ว
สิบนี่ก็สิส่วนมากก็ อายุห้าสิบสามห้าสิบสี่เนาะครับปู่
ถูกต้อง แต่ก็บ่ทันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่การเวลามันบ่ได้อยู่คือพวกลูกเว้าได้ล่ะ
ครับ
มึงว่า ตามที่เกิดที่แท้จริงผู้ยืนให้เลยว่าบ่ตรงมือเกิดหรอก สูต้องเกิดก่อนนั้นสิบห้ามือค่อยไปแจ้งเกิด
แม่นแม่นครับ
แม่นครับ
ล้านหนึ่งกูบอกจักบาท
แม่นก็ปูเอา
สมัยก่อนบัดแต่
น้องไอ้ค่ะ
เอาอยู่ไฟแหม
หนึ่งกับแปดปี
มีนักปู
ชั่วหีสียุ่มชั่วสียังไปแจ้งเกิดได้แหม
สาม
ครับ
สาม
อ่าสิบห้าวันถึงสิบหกวันถึงจะมีอะไรการเกิดไปแจ้งใบเกิดน้ำพยาบาลกำนันเดี๋ยว
แม่นอีหลีนะครับ
สมัยก่อน
มันมาเป็นยุคเดียวนี่เด้ยุคเดียวนี่ออกปั๊บโรงพยาบาลเขาก็เห็นใบกลับรถ
ครับ
แม่นบ่อยนะ
ค่ะ
เร็วว่ามึงว่ายุคนี่ท่านสมัยนี่แหละพ่อว่า แต่ก่อนอีกสิบห้ามือสิบหกมือยังนั่งต้มน้ำห้อนใส่ปิดสดกอกกอกอยู่เหรอ
ศูนย์แปดดีบ่ปู
แม่นครับปู่
ศูนย์แปดนี่ดีบ่
ศูนย์แปดว่าเป็นอย่างดีใจน้ำ ศูนย์แปดยังเลขค่ำอยู่ ปีนี้ปีเลขคูเป็นเงิน เฮ็ดหยังก็ขึ้นก็เกิน คำว่าเลขคู ปีที่แล้วมันพศสองห้าหกสาม ปีนี้มันสองห้าหกสี่
ค่ะ
ผู้ใดมีสี่ท้ายมีแปดท้ายถือว่าซุ่มนั้นมีโชค ตำราหลวงมันบอกฉันเป็นตามปีตามกาลเวลา
ทำไมมันเว้นหกไปล่ะครับ
ฮะ
ทำไมมันเว้นหกไปล่ะครับ
เว้นตัว หกมันฉีกบ่ล่ะ
ครับ
หกเลขฉีกเลขคู่
คู่ครับ
เออเจ็ดฉีกหรือคู่บัด อ่าถามดู
อ๋อที่ครับ
ฉีกบ่
ครับ
เลขคู่เป็นสี่คู่บ่
คู่ครับ
สองคู่บ่
คู่ครับ
แปดคู่บ่บัด
คู่ครับ
เก้าละบัด
ไม่คู่ครับ
เออเด้มันสลับกันอยู่สิเนี่ย บัดปีเลขฉีกเลขคู่ว่าเอา
ครับ
ปีนี้รู้ว่าเลขฉีกเลขคู่
ได้คู่ครับ
เออก็บ่คู่จังไหนสองห้า หกสี่แหม่สี่ท้ายแหม่ ปีกายเนี่ยพวกพศสองห้าหกสามก็เฮ่เอาเงินตัวซื้อยังไงก็ถือได้เลข
อืม มันเป็นมันเป็นปีเลขคี่บ่ปู่
มันเป็นน้ำปีของคนนี้
ปีเลขคู่จังถือมันบ่ปู
เอา ปีเลขคู่ที่มีโชค
ครับ ซุ้มปีเลขคู่มันก็เป็นรอบของไผของมันแหม เป็นเอิญเบี้ยวขนาดเข้าเจ้าที่เอิญวงกำวงเกียนแดงได้ลูก
อ๋อเลขเก้านี่ก็เป็นเลขคี่เนาะ
เลขเก้านี่เลขเบิด
คันเลขสิบคันสองห้าหนึ่งศูนย์นี่เป็นเลขคู่หรือเลข
สั้นปีนี้เฮาก็สิถืออยู่ดอกสันเลข
จังไหนล่ะปู่
สองห้าหนึ่งศูนย์นี่ศูนย์บ่มีค่าเด้
คู่เฮา
ก็เลยเป็นเลขคี่
ลงฉีกตัวเนาะ
ก็เลยโชคบ่ใครมีปานใด
มันก็เลยเป็นเลข นั่นเนาะค่ะเนาะ
โชคบ่หลายเพิ่นเอิ้นมีหังบ่หลาย หันแม่นมักเล่นใจก็บ่ใหญ่คือพวกเลขคู่
ครับ
พวกคู่นี่ก็กล้าได้กล้าเสีย
อืม
เขาก็เลยได้เกิดผล
ครับ
เนาะอีเสียเงินงวดวันหนึงนี่
มันบ่เสียอยู่บ่
เสีย
เสียแล้วเนาะ
เต็มเต็มแล้วนั่น
เต็มเต็มเลยแหละแม่นพวกเพิ่นว่าเลย
อ่า เอา
บ่เต็มยังได้ ซื้อเลขบ่ถึกมอง
เจ๊ตังเด้ปูเจ๊ตังเด้ปู
ฮะ
เจ๊ตังเด้เสียทั้งบ่เสีย
บ่เสียตัวอะไรอยู่
เอาคือว่าซ้ำ
ได้บ่หลาย
แม่นอยู่บ่ปู บ่ได้นะปู
ได้แล้ว เอฟ ซี ให้มึงอยู่เนาะ มึงมาตัวกูยังได้แล้วมันบ่แม่นมึงได้นี่
ตัวปูบ่ได้เนาะเนาะปู
เอ้า เขาให้มันเนาะ
ได้ก็ว่าได้เนาะ
เอ้าเขาให้อีหล่าแม่ที่มาโทษหยังปูกับซ้ำมึงถือตัวนั่น
ค่ะ ค่ะ
มึงบ่ได้ลงทุนมึงก็ได้แหม
ค่ะ
มันก็ดีปานนั้นตัว
ได้เยอะของเมื่อเช้านี่ห้าร้อย เอฟ ซีเอามาให้
นั่นได้บ่บัตร ได้บ่บัตร
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี
ปูเราเขียนให้ตัวเดียว เขียนให้คือกันหมดทุกคน
บ่เคยลำเอียงบ่ว่าจะโน่นสมบูรณ์บ่ว่าบ้านแดงแม่นเบิดปู่บ่เคยเขียนเลขตัวอื่น
ค่ะ
คันปู่เขียนให้ปู่ก็ต้องเขียนคือกันงวดวังหนึ่งปู่ให้เน้นสองเจ็ด คันมันเป่าก็เอาแน่ล่ะอย่าให้กูบอกหลายแล้ว เดี๋ยวบ่เป่า
อืมเปล่า
อ้าวเลขเป่าเนาะ
ก็ต้องสอง
เลขตัวเดียวกัน
โอ้
สองเจ็ดกับเจ็ดสองกับสองสองแต่แม่ซื้อยังหลายตัวเดี๋ยวพ่อว่าเขาก็ถือกันอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ
ให้พิจารณามันก็เอาบ่ได้เด้จะไปโทษหยังพอ มันมันพิจารณาเด้ก็ให้นับอยู่ดิล่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เนี่ยพอบ่ซื้อบ่หาน้ำบ่ได้ยุ่งน้ำไผ่แหม่ ให้พิจารณากันง่ายๆไม่ยิ่งนั่งเฮี้ยงกันฟังละสองแหม่
ค่ะ
ก่อนที่บอกเอาไม่ยิ่งมานั่งแล้วก็ยังมีหน้าถามนะไม่ยิ่งบ่เฒ่าน้ำหยังก็ยังว่าอยู่ น้ำซีอีพ่อปู่ว่าซั่นเออแล้วอันนี้มีคนนี่สองนั่นเด้สองเออไปแล้วเราละเมื่อซะ
ตรงเป๊ะเนาะครับเนาะ
เอามันถือได้ที่มาโทษหยังพ่อบัด
ค่ะ
นั่งเถื่อมันผีเหี้ยวโดนบันดาลให้พ่อจัดคนเขานั่งเฮี้ยงกัน
ค่ะ
แต่ที่พิงศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่พ่อนี่แหละว่าเพิ่นจัดขึ้นมาเอง ถามมาได้บ่ได้แทบทุกงวดลูก ที่ยี่สิบแปดคนก็เต็มอยู่นี่แหละเขาเจ้าเขามาเอาเลข
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
พอบ่ได้บัง
แปด
แม่น
เป็นวันเลือกตั้งด้วย
เอาพันเลือกตั้งแล้วบัดนี้ จะได้
เลือกตั้งก็ลอยตัว
บ่มาก็ได้ตัว มันที่ยี่สิบแปด
บ่ได้ไปเลือกเบิดมือได้ล่ะ
เลือกแล้วแล้วก็มา
เลือกตั้งแต่แปดโมงเลยครับ
เอาตื่นขึ้นแล้วก็ไปหล่นตัว
ผู้คนบอก วัน
เลือกแล้วเฮาก็มาพี่
เลขก่อน
วันพระใหญ่วันที่ยี่
แล้ว
พอปูที่เอาเลขออกมันก็ถือเข้าไปหาเที่ยงพุ่น
ยี่สิบแปด เออยี่สิบแปดกับสองแปดสองแปดสองเจ็ด
ปูที่ เอาเลขออกมาใกล้ๆกับตรงวัดที่ตรงปูเกิดออกมา
โอ้เฮาอัน
ยี่สิบ
เป็นคน
วันที่ยี่
เก้า
ฮะ
ตอนเที่ยงเหรอครับ
ยี่สิบเก้ามาหาปู่เด็
บ่แม่นยี่แปดเฮาลงอันนั่นแล้วแล้วก็เฮาก็มาพี่
ก็ก็ได้เลยเด้ ยี่สิบแปดนี่
ก็ยี่สิบแปดนะ
ได้อยู่กับสายๆมาหอดพี่บาย
ปู่เพิ่นให้วันพระใหญ่เนาะ
ก็สองแปดซื้อไว้แล้วตัวจังไห้ตัว
วันที่ยี่สิบแปดสองแปดเท่านั้นตัว
เออ
สิไปยังไก่แท
นี่เป็นหยังอีกที่ว่า
สองแป้ดสองเจ็ดเป็นนั่นเอง <laughs> ดีเลยตัว
เพิ่นให้วันพระอย่างเดียวเนาะ
อมยิ้มเลย
เออ
เพิ่นเห็นลูกหลานมาหาเพิ่นก็ดีใจเพิ่
อ่าปูยิ้มแล้ว
อ้าวก็ที่บอกอิหยังพ่อก็บ่ได้เว้าหยังนะวันที่ยี่สิบแปดมื้อวันศีลใหญ่แหม
นน่ะคนห่วงอยู่ ที่ยี่สิบแปดเนาะ
ที่ยี่สิบแปดวันศีลใหญ่นะ
ศีลใหญ่วันที่ยี่สิบแปด
อืมก็มีเท่านั้นแหละพ่อบ่ว่าหยังนี่แหละ
สองเจ็ดสองแปดก็ว่า
เออสองเจ็ดสองแปด
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นคนมันมามาหลายทุกจังหวัด เขามาแทบทุกจังหวัดเขามานี่ บางเทื่อเขาเจ้าก็มาเรื่องปัวคนหลาย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแอดมินก็ได้ติดตามตัวเลขโชคลาภนะคะมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะของปู่ผ้าขาวนะคะ ปู่ ปู่ผ้าขาวนะคะท่านผู้ชม แล้วทีนี้เจ๊ตังก็ได้ถามตัวเลขโชคลาภนะคะว่าจะได้ตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมไหมปู่บอกว่า วันที่ยี่สิบแปดนะคะถึงจะได้ตัวเลขนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ปู่ท่านพูดเปรยๆไว้นะคะเออวันที่ยี่สิบ เจ็ดหรือยี่สิบแปดนะคะหรือว่าจะเป็นแนวทางตัวเลข ก็อาจจะเป็นได้นะคะสองเจ็ดสองแปดนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ติดต่อ ที่อยากได้น้ำมนต์นะคะก็ติดต่อเจ๊ตังมานะคะเพราะว่า มีแฟนคลับ เอฟ ซี อยากได้น้ำมนต์อยู่นะคะน้ำมนต์ก็ เพื่อที่จะเอาไปให้ คนที่บ้านนะคะบางคนก็ บอกว่าอยากจะให้ลูกเอาไปให้ลูกนะคะเห็นได้ยินป้าตุ๋ยบอกว่า ดื่มน้ำมนต์แล้วก็หายนะคะดื่มดื่มน้ำมนต์แล้วก็หายกินเหล้าทุกวันอย่างนี้นะคะ ดื่มน้ำมนต์แล้วก็หายแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ บางคนก็ติดยาเสพติดอะไรประมาณนี้นะคะแอดมินก็เลย เอ่อได้บูชาน้ำมนต์มานะคะ มาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะสำหรับท่านที่อยากจะได้นะคะก็ติดต่อเจ๊ตังมานะคะเบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
แจ้ง ช่วงแล้วค่ะ